ก็ตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวหลอดไฟของ BioEnergy นะฮะ ตัวเนี้ยอุปกรณ์เนี่ยคุณภาพถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบกับ หลายๆยี่ห้อในท้องตลาด อย่างเช่นหลอดตัว นี้ สามสิบห้า วัตต์เนี่ยก็จะสว่างพอกับ ยี่ห้ออื่นๆ ห้าสิบ วัตต์
อืม
ส่วนตัว floodlight เนี่ยของ Bio เนี่ยถือว่านะครับ
ตัวนี้เนาะ
ตัว floodlight ของ Bio เนี่ยถือเป็นตัวขายตัวหนึ่งเพราะว่าราคา สู้กับคู่แข่งในท้องตลาดได้แล้วก็คุณภาพถือว่า อยู่ในระดับที่ใช้ได้
อ่าผมถามเพิ่มครับแล้วสำหรับเอ่อแบรนด์ไบไบโอบัฟเป็นไงครับสำหรับอ่าตลาดของนนทบุรีนะครับกับภาพพจน์ของไบโอบัฟ
ตลาดนนทบุรีที่แรกที่ ตั้งแต่หนึ่งปีมาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเอาไบโอบัฟเข้าไปใน หลายๆโครงการลูกค้าใช้แล้ว ถูกใจเพราะว่าหนึ่งราคาไม่แพง สอง ความสว่าง ของหลอดไฟความสว่างของหลอดบัฟกับหลอด ที แปด มันก็จะมีรุ่นพิเศษขึ้นมา ก็เป็นรุ่น สามพันลูเมน
เป็นสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็จะสว่างกว่ายี่ห้ออื่นๆพอสมควร ในราคาที่ลูกค้ารับได้
อืม
อ่าต้องใช้คำนี้ นะครับ
ก็อย่างที่พี่ออยบอกค่ะว่าตอนนี้ หลอด แอล อี ดี เนี่ยมันมีการแข่งขันกันแบบสูงมากเลยใช่ไหมคะ
สูงมากสูงมากครับ
แล้วก็จุดยืนของ BioEnergy เนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของคุณภาพราคาเหมาะเหมาะสมนะคะ แล้วก็เรื่องบริการค่ะ บริการเราก็จะพยายามที่จะแบบว่าส่งของให้เร็ว ถ้าสินค้ามีปัญหาเราก็จะเคลมให้เร็วค่ะ แล้วบริษัทเราก็จะไม่ไม่หยุดพัฒนาตัวสินค้านะคะ ก็ ทุกๆปีค่ะ เราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเฮียเพียวกับพี่ออยนะคะ ที่สนับสนุน BioEnergy มา ดีโดยโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้สนับสนุนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Bioenergy Light for Life.